จากยูทูบเบอร์ชื่อดัง สู่แบรนด์ขนมสุด cute วันนี้ผ่าธุรกิจจะมาวิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้ sunsu ประสบความสำเร็จกันครับ ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากเอเชียธุรกิจ ช่วยกดไลค์และ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีวัยรุ่นติดหวาน นี่คือผ่าธุรกิจ รายการที่จะเล่าประวัติธุรกิจจากทั่วทุกมุมโลก ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ อือหือ ชานมกระป๋อง เยลลี่บุกศูนย์แคล ไหนจะหมึกกรุบกรุบกรุบแสนอร่อย ใช่แล้ว นี่คือสินค้าสุด create จาก sunsu แบรนด์ขนมของซานยูทูบเบอร์ชื่อดัง เจ้าของช่อง bearhug ที่มีผู้ติดตามกว่า สาม ล้านคน ที่วันนี้ผันตัวมาเป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี น้องใหม่ที่กำลังเป็นกระแสณตอนนี้เลยครับ แม้หลายคนจะรู้จักพี่แกอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเองครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดรายการหรือเปล่าคุณ ปัทมาพร ปรีชาวุฒิเดชหรือพี่ซานเกิดวันที่ สิบห้า มีนา ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตอนเด็กพี่ซานอาศัยอยู่ที่นราธิวาสก่อนจะย้ายมาที่กรุงเทพ และได้เลือกมาเรียนด้านบัญชีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชีแต่เรียนไปได้สามปีเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลย อุ้ยลืมตัว ถึงจะเรียนต่อแบบไม่ชอบเนี่ย พี่ซานก็ตั้งใจจนเรียนจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้ โอ้พี่เก่งเกิน พอเรียนจบพี่ซานก็ได้ไปลองทำงานบัญชี แล้วก็เป็นแบบที่คิดจริงๆ ว่ามันบ่ใช่ ยมมากแม่เลยเริ่มมาทำงานอิสระอย่างการขายประกันและการขายตรง ระหว่างที่ทำงานอยู่พี่ซานก็ได้สังเกตเห็นเพื่อนคนหนึ่งที่เคยเรียนด้วยกันตอนมหาลัยทำช่อง YouTube ชื่อช่องการนิดๆอย่างพี่การอรรถกร ผมเองก็ดู ตอนนั้นโคตรฮาตอนที่พี่การไป collab กับ My Mate Nate ซึ่งเป็นคอนเทนต์อ่านคอมเมนต์ในช่อง และนี่คือสิ่งที่ได้
ดิน น้ำ ลม กา
พี่การเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่ปี สาม จนตอนนี้สามารถเลี้ยงตัวเองได้ หรือว่านี่จะเป็นทางที่พี่ซานตามหาอยู่กันแน่นะ พี่ซานเลยได้ไปเรียนรู้การทำงานกับพี่การ ออกกล้องบ้าง ถือกล้องบ้าง จนในที่สุดก็ได้มีช่องเป็นของตัวเอง อย่าง sunbeary ที่นำคำว่า sun บวกกับคำว่า bear ที่แปลว่าหมี แล้วเติม y ลงไปเพื่อความแบ๊ว ในช่วงแรกที่เริ่มทำช่อง พี่ซานทำเกี่ยวกับของเล่น คนดูส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กน้อย พอทำไปได้สักพักก็เริ่มเปลี่ยนแนวทางมาเป็นแบบท่องเที่ยว จนใส่ความเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองลงไปในคลิป กระแสตอบรับในช่วงนั้นก็ดีมากๆ และสุดท้ายก็ได้มารวมช่องกับพี่การ โดยใช้ชื่อว่า Bearhug แบบที่เรารู้จักกันช่วงที่ทำช่อง พี่ๆก็ได้ทำสินค้าออกมาขาย ทั้งเสื้อผ้าแฟชั่น สมุดโน้ต หมอน ผ้าห่ม กางเกงใน อันนี้ล้อเล่นนะครับ <laughs> แต่ที่พีคที่สุดก็คงเป็นชานมไข่มุกจนได้เปิดร้านที่มีชื่อว่า Bear House โดยเกิดจากความชอบของพี่แกล้วนๆ ตอนแรกพี่ซานอยากจะซื้อแฟรนไชส์สูตรชานมไข่มุกไต้หวันมา แต่ด้วยปัญหาหลายอย่าง สุดท้ายก็เลยได้คิดสูตรเองทำทุกอย่างเองแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และมันก็ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีจากผู้ที่ติดตามช่องอยู่แล้ว รวมถึงเหล่ายูทูบเบอร์อีกด้วย แม้จะประสบความสำเร็จในช่วงแรก แต่ใครจะรู้ล่ะว่า หลังจากนี้มรสุมลูกใหญ่กำลังจะคลืบคลานเข้ามา หลังจากที่ Bearhouse ประสบความสำเร็จ และได้ขยายสาขาไปถึง เจ็ด สาขา พี่ซานและพี่การก็เลยต่อยอดธุรกิจโดยการทำชานมกระป๋องพร้อมดื่ม ภายใต้ชื่อแบรนด์ใหม่อย่าง sunsu ใช่แล้วจุดเริ่มต้นของ sunsu คือชานม โดยวางขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ใครอยากรู้ประวัติของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อร้านนี้ก็กดตัว ไอ ไปดูกันได้เลยครับ จบช่วงขายของละ แต่หลังจากวางขายไปได้ไม่นาน แม้กระแสตอบรับก็ดีไม่แพ้กัน แต่กลับขาดทุนถึง สิบเจ็ด ล้านบาท งงอะดิ
ขายดีจะขาดทุนได้ไงล่ะพี่
น้องๆ อย่าลืมเรื่องปัจจัยอื่นๆสิ ไหนจะต้นทุนการผลิต เพราะพี่แกใส่ใจเรื่องคุณภาพและรสชาติมากๆ ถ้าไม่ดีไม่ขาย ต้นทุนเองก็เลยสูงตาม ทั้งเรื่องการผลิตที่ทั้งคู่เลือกที่จะขายที่เซเว่นอีเลฟเว่น แน่นอนว่าเซเว่นมีสาขาทั่วประเทศ นั่นหมายความว่าต้องมีอย่างน้อยสาขาละโหล ทำให้ต้องเสียค่าผลิตหลัก สิบ ล้านบาท ไหนจะค่าจ้าง ต้นทุนแฝงอีก ที่สำคัญเลยก็คือ เรื่องภาษีที่เป็นปัญหาใหญ่ในการจัดการเรื่องเงิน สุดท้ายแล้ว sunsu ชานมกระป๋องพร้อมดื่มก็เลยต้องยกเลิกการผลิตและปิดตัวไปอย่างน่าเสียดาย แม้จะล้มเหลว แต่ก็ไม่ยอมล้มเลิก พวกเขาได้เรียนรู้จากข้อผิดพลาด จนได้เข็น line product ตัวที่สอง ออกมาวางขายในเซเว่นอีเลฟเว่นอีกครั้ง นั่นคือเยลลี่ sunsu เยลลี่บุกเจ้าแรกของไทย
แล้วเยลลี่บุกคืออะไรล่ะพี่
ก็คือเยลลี่ที่วัตถุดิบส่วนใหญ่เป็นผงบุก ผงผลไม้ และอื่นๆ เนื่องจากมีเส้นใยและแป้ง หัวของต้นบุกนั้นจึงสามารถใช้เป็นเจลาตินแทนได้ ซึ่งมีเส้นใยอาหารจำนวนแคลอรี่ที่ต่ำ และปริมาณไขมันเล็กน้อย ทำให้เป็นทางเลือกที่ดีในการลดน้ำหนัก
ว้าว อร่อย แถมยังดีต่อสุขภาพด้วยโหพี่ ดีเกิน
นโปะมัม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 เยลลี่นโปะมัมมัม
น้ำปะมัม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 เยลลี่ น้ำปะมัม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 กูดบอย
มัมมัมกู๊ดบอยนอกจากนี้ยังมีถึง หก รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสองุ่น สตรอเบอรี่ แอปเปิล ส้ม และรสพีช ลิ้นจี่ แถมยังเอามาฟิวชั่นกันได้ด้วย ชอบรสไหนบ้าง เม้นบอกกันด้วยนะ โดยในตอนแรกพี่ๆแกคิดว่าแค่ไม่ขาดทุนก็พอแล้ว แต่กลับปังเกินคาด หลังจากที่วางขายกระแสตอบรับดีเยี่ยม จนสร้างยอดขายได้หลักร้อยล้านภายในหนึ่งปีจนขยายธุรกิจไปได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าในช่วงนั้นจะเป็นช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ตาม แต่คนจะปังอะไรก็ยังไม่อยู่ล่ะนะ และอีกหนึ่งการตลาดที่น่าสนใจ นั่นคือการนำเอาศิลปินไอดอลที่กำลังเป็นที่นิยมมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้า ไม่ว่าจะเป็น สี่ อีฟ เอ้ย โฟร์ อีฟ
I don't know you tell me
หรือแม้แต่พิกซ่าให้ดูเข้ามานี่เซไม่ใช่พิกซี่ติดเธอไม่ไหว แถมยังใส่ระบบกาชาสุ่มการ์ดศิลปินลงไปด้วยให้นักสะสมติดตามเก็บกัน นอกจากนี้ยังมี line product ใหม่อย่างหมึกกรุบที่กินกับข้าวก็ดี กินกับน้ำเก๊กฮวยก็แซ่บรสหมาล่าที่ทำได้โคตรถึง เรียกว่าได้รับความนิยมสุดๆ ถึงขั้นขาดตลาด oh my god ช่วงนี้หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ ถ้าจะซื้อออนไลน์ก็ต้องรออีก ยี่สิบ วัน แต่ของมันแซ่บอะนะ ถึงนานก็รอ แถมช่วงนี้ราคาพุ่งแรงยิ่งกว่าป๊อปบาทอีก จากปกติขาย ยี่สิบห้า บาท แต่เห็นในแอปส้มขายกัน สี่สิบห้า บาท
โหพี่แพงเกิน
แล้วอะไรที่ทำให้ sunsu ประสบความสำเร็จขนาดนี้ อย่างแรกเลย passion ครับ การที่เราทำอะไรสักอย่างก็ต้องมีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจ พี่ซานชอบขนมอยู่แล้ว ก็เลยได้เอาความชอบนั้นมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังเข้าใจถึง pain point ของคนที่ชอบเยลลี่ แน่นอนว่าใครๆก็ต้องอยากกินของอร่อย แต่ก็ไม่อยากอ้วน ดังนั้นเยลลี่บุกศูนย์แคลจึงตอบโจทย์ผู้บริโภคที่รักสุขภาพที่กำลังเป็นเทรนด์ในตอนนี้แถม packaging ที่ใส่ก็ทำให้แกะกินได้ง่าย ไม่เลอะมือ หรือแม้แต่หมึกกรุบที่สามารถกินได้ทุกที่ทุกเวลา แถมยังแคลน้อยอีกด้วย ไม่แปลกถ้ามันจะได้รับความนิยมจนขาดตลาด แถมยังมี partner ทางธุรกิจที่ดี อีกทั้งความใส่ใจในคุณภาพการผลิต ยอมฟังเสียง feedback จากลูกค้า ปรับปรุงคุณภาพให้ดียิ่งขึ้น อย่างหมึกกรุบที่จำนวนชิ้นไม่เท่ากัน พี่ซานก็ได้จ้างพนักงานมาตรวจ คิว ซี ซ้ำเพื่อความสมบูรณ์แบบแถมยังชดเชยให้กับคนที่ได้ของไม่ครบด้วย นี่จึงเป็นสาเหตุว่าหมึกกรุบหายไปไหน ซึ่งในอนาคตหาก sunsu ยังคงพัฒนาสินค้าควบคุมคุณภาพใส่ใจผู้บริโภคอย่างแท้จริง อาจคาดการณ์ได้ครับว่าแบรนด์ sunsu จะสามารถเติบโตไปเป็นธุรกิจระดับโลกก็เป็นได้สำหรับใครที่อยากฟังเนื้อหาธุรกิจเรื่องไหน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย และเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเอเชียธุรกิจ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ